ชมพู่หายใจไม่ออกลงไปกองกับพื้นกลางรายการ ชมพู่ก่อนบ่ายถึงกับเป็นลมกลางรายการขณะทำหน้าที่พิธีกรในรายการสดช่วงเช้าโดยขณะเกิดเหตุสวมหน้ากากอนามัยทำให้ทีมงานไม่ทันเห็นสีหน้าแต่เห็นมีอาการเหมือนโยกเก้าอี้โพเดียมจัดรายการคิดว่าเป็นมุกกระทั่งจบรายการเจ้าตัวก็ลงไปนอนกับพื้นเป็นลมเหงื่อออกเต็มหน้าไปหมดนอนกลางรายการจนทีมงานต้องรีบเข้าไปปฐมพยาบาลดูแล ชมพู่ก็ได้เปิดใจด้วยว่าเคยดูผู้ประกาศหลายคนพูดพูดแล้วหงายท้องตึงนึกภาพตัวเองจะหงายช่วงไหนตอนแรกเหงื่อออกหายใจไม่ออกเพราะลืมไปว่าเวลาเข้ารายการจะใส่แมสชั้นเดียวเวลาเข้าสตูจะใส่เซฟ2ชั้นแล้วลืมเอาออกหายใจแล้วรู้สึกออกซิเจนหมดเหงื่อออกหายใจไม่ออกตาเริ่มมองไม่เห็นช่วงท้ายๆในห้องมืดไปแล้วและเป็นกลางรายการสดด้วยอาจจะไม่ได้กินข้าวช่วงเช้าด้วยแมสหนามากด้วยเกือบไม่รอดเป็นอุทาหรณ์ด้วยสำหรับตัวเองและฝากเตือนทุกๆคนเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้